สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ทุกท่านโชคดี และก็โชคร้ายในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับ วันนี้เราพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร หรือคนที่สนใจในปุ๋ย สารปรับสภาพดินหรือปุ๋ยตาจักรวาลของเรา แล้วก็พลังเพชรเจ็ดแปดเก้าของเรามาเยี่ยมชมในสวนลำไยนะครับ สวนลำไยที่เราเห็นอยู่นี่นะครับนะฮะตอนนี้เขาเรียกว่าทำสาวนะครับเขาจะตัดนะฮะตัดโกลนหมดเลยนะครับนะฮะยาวไปเลยนะครับเขาเรียกว่าทำสาวตอนนี้จากทีมงานนะครับนะฮะสุขอุดมนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับทำตลาดในพื้นที่นี้นะครับที่เห็นนะใบเงาเงางามๆอยู่นี่นะครับ พลังเพชรใส่ตาจักรวาลนะครับ พลังเพชรอีกต่อไปนะครับใส่จักรวาลนะครับหนึ่งกิโลครึ่งนะครับรอบทรงพุ่มนะครับรอบทรงพุ่มตัวนี้นะครับใส่ไปประมาณอาทิตย์กว่าๆจะเห็นได้ว่าใบเงางามนะครับสมบูรณ์นะครับนะครับแล้วก็เขียวเขียวไม่ใช่เขียวปีเขียวตองนะครับเขียวตองนะครับจะเห็นเงางามนะฮะนี่แหละครับสวยๆมากเลยตอนนี้เราประมาณสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะฮะจะเห็นได้ว่า พืชที่สำคัญที่สุดก็คือระบบรากและครั้งต่อมาที่สำคัญที่สุดก็คือระบบใบใบเปรียบเสมือนห้องครัวห้องเครื่องนะครับเราถ้ามีใบสมบูรณ์แสดงว่าแร่ธาตุสารอาหารสมบูรณ์ได้ดีมากนะครับนะฮะดูทางนี้ก็สะสมนะครับ นะครับใบแตกออกมานะครับเป็นสัญญาณที่ดีว่าลำต้นนะครับจะสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะจะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็หลายปีนะครับลำต้นนะครับก็แตกใบออกมานะครับบ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ความมั่นใจในก็สารปรับสภาพดินตาจักรวาลของเรานะครับนะฮะภายใต้สุขอุดม นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับใครที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายในเขต จังหวัดลำพูนเชียงใหม่เชียงรายและก็ลำปางบริเวณใกล้เคียงก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรลอยนั้นไปนะครับผมนายชยุทธนะครับหรือคุณโต้งนะครับวันนี้เราลงพื้นที่นะครับนอกจากเราให้ความรู้ทางด้าน วิชาการเกี่ยวกับเกษตรกร ในห้องประชุมแล้วทั้งทางออนไลน์แล้วเราก็ยังใช้เวลาที่เรามีนะครับเพื่อลงพื้นที่ดูแลให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับก็วันนี้เป็นอีก เคสหนึ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับเพราะเมื่อวานเราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วเราก็วันนี้เราก็มาลงพื้นที่ที่อำเภอลี้ต่อแล้วก็น่าจะอีกสักลงพื้นที่อีกหลายๆแปลงนะครับเพื่อเอาเป็นเคสให้กับพ่อแม่พี่น้องได้มั่นใจในสารปรับสภาพดินตาจักรวาลและปุ๋ยพลังเพชรเจ็ดแปดเก้าโอเคนะครับก็ฝากไว้ก่อนเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ